สวัสดีค่ะข้าวนะคะภารกิจที่อยากทำนะคะก็คือเป็นพี่เลี้ยงให้อ่าให้กับเอ่อสุนัขจรจัดนะคะเอ่อโดยที่การทำกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็ทำอาหารให้สุนัขค่ะ เหตุผลที่อยากทำก็เพราะว่าตัวเขาเองเคยเลี้ยงสุนัขใช่ไหมคะก็จะมีความผูกพันแล้วก็เอ็นดูเป็นพิเศษค่ะซึ่งในประเทศไทยนะคะจะพบเห็นสุนัขจรจัดได้ตามทั่วไปตามท้องถนนใต้สะพานลอยแล้วก็ภายในวัดค่ะซึ่งสุนัขเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเราใช่ไหมคะเอ่อ เขาอะก็จะมีเราเพียงแค่คนเดียวในขณะที่เราเนี่ยออกไปหาเพื่อนๆค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยสงสารนะคะ ยิ่งเวลาดูเหตุการณ์ข่าวน้ำท่วมเนี่ยจะเห็นได้ว่าสุนัขเนี่ยตายแล้วก็ลอยเอ่อเต็มน้ำเลยค่ะ ก็เลยอยากจะทำตัวเป็นเพื่อนเป็นพี่ที่ดีแล้วก็เอ่อเลี้ยงนะคะประมาณสองวันนะคะ และการยอดกดไลค์ประมาณ สามพัน นะคะ ซึ่งในทุกๆอ่าไลค์เนี่ยค่ะก็จะเป็นเอ่อเข้ากองทุนพระเมตตาสมเด็จย่าค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ แค่ลงมือทำโลกก็ หันมาสนใจแล้วค่ะ